Happy birthday to you. Happy birthday to you. dẫn อ่กเอ่ายวถ่านะที่กินอายุเยอะสุดแล้ววันพรุมันเกิดพี่เวียหน่อยอีกสองอันเหรอโอ้ยปล่งี่มันหนูทำให้มาแค่แค่ไห้พี่อ่ะได้และได้ละเอ้าเดี๋ยวป่ะอ่ะกินวันพร่งมันเกิดพี่เวียหน่อย คนที่รักพ so, ี่เวียจริงๆสักคนนะคะไอ้ยาจานก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเฮียแล้วก็ขอให้พี่เปรี้ยงอย่างนี้ตลอดไปนะคะหุ่นดีแล้วก็มีสาวที่ถูกใจรวยๆเฮงๆนะคะเป็นเพศเบืองหนึ่งตลอดไปค่ะขอบคุณครับก็น้องวีก็ขอให้พี่เวียมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็โด่งดังนี้ตลอดไปแล้วก็เป็นล่มโพล่มไทยของท้องเจ็ดสีดำขอบคุณครับผม Happy Birthday ทงพี่เก๋นะคะจากทีมงานทุกคนนะคะขอบคุณครับเย้อ้าวเนี่ยสุขเกปีนี้รู้สึกไงบ้างคะรู้สึกอยากเป็นอยครับรู้สึกดีครับรู้สึกตื่นเต้นครับยี่สิบเจ็ดแล้วครับเอ่อยี่สิบเจ็ดเองเหรอยี่สิบเจ็ดอนเรายีกับพวกเราเลยนะอะไรอะไรกันเนาแล้วปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมสุขเกิดปีนี้ไม่อยากได้แล้วครับมีมีครบแล้วครับมีครอบครัวที่ดีเพื่อนที่ดี ชีวิตที่ดีอาชีพที่ดีพอแล้วครับแล้วคนรักอ่ะคนรักอ่ะคนรักที่ดีก็กำลังหายอยู่เอ้า <laughs> <laughs>